หยังบ่นี่ฝนตกมาแล้วก็ลงมา มันตกลงนี่เองเบิ่งดู มันตกลงในตะอันเพราะว่าตัวนี้มันมีฝนน้ำอะนะ รถหลายตัวมาลงเองบ่ได้จับเด้นี่บ่ได้จับมาใส่เด้นี่มันตกของมันเอาเอง นี่ ตกลงมาอยู่เต็มยังว่า เลยงงเอาจั่งใดจั่งมาลงมันสิว่ากินน้ำตั่ว ลงปอกแลกปอกแลกปอกแลกลงซั่นตั่วเบิ่งแหน่เต็มอยู่นี่ จักเป็นหรือจั่งตายล่ะบ่เบิ่ง นี่มึงดู มันเป็นอันตะกร้าตะแกรงน้ำอะนะ บัดทีนี้อั่นเพิ่นมาแต่ไสแล้วเพิ่นสิมากินน้ำรึจั่งใดแหล้วแล้วตกลง ในอันนั้นถังอันในนี่น้อยกรวยน้อยๆนี่เบิ่งดู แมงอันนั้นเบิ่งแหน่แมงที่เขาเจ้าออกข่าวแบบเดียวกันเลยนี่นั่น ตะขบบ่บ่แม่นตะขาบบ่เขาเอิ้นตะขบบ่ หลายตั่ว นี่มันก็มีนี่ที่เขาเจ้าลงข่าวนั่นล่ะเขาว่าถูกยางมันเป็นพิษว่าซั้น แต่มันบ่กัดเดะเราจับนี่มันก็อั่น นั่นนี่เลย มันก็เป็นงอลงคองเขาตั่ว พี่น้อง อยู่หม้องข้อยมันอุดมสมบูรณ์คือเพิ่นว่าคันอุดมสมบูรณ์สิมีแมงอันนี้ว่าซั้นแม่นอยู่ อุดมสมบูรณ์นะหม้องปลูก ผักปลูกหญ้าก็งามงาม ต้นกล้วยต้นอ้อยงามคือหยังนี่ยังว่า บักหุ่ง บักหอยผักอั่นอีเลิศผักหยังก็งามคัก มันอุดมสมบูรณ์สิแม่นอยู่แต่ว่ามีแมงซุมื้อนี้มีฮอดบักหอยนี่เอ้า บักหอยอิหยังซั้นเดะข้อยว่านี่ เกิดเองธรรมชาติเดะนี่มันมาตกลงในนี้บัดนี้ มันมีอัน กินนั่นกินนี่แล้วนะมันเป็นแบบกล่องขนมอะนะ น้ำตกใส่แม่นบ่บัดทีนี้มันลงมากินน้ำหรือจั่งใดแหล้วเป็นสิบเป็นซาวลงมาเองเดะนี่นั่นเบิ่งแหน่เต็มอยู่กอกอยู่นี่ นี่เบิ่งดู มันลงมาเอง ข้อยเห็นเมื่อวานนี่เอ้าคือลงบ่ทันหลายเมื่อวานนี่เป็นสี่ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวมื้อนี้เต็มบ่อกอกบาดนี้เอ้าลงมาเอง บ่ได้มีผู้ใดไปจับมาใส่เดะมันเป็นอยู่ใกล้ๆกับอัน ขอบอันนี้นะข้อยหยิบขึ้นมาตัวนี้ มันอยู่ใกล้กับขอบอันทางอัน ซีเมนต์อันย่างมานี่นะ มันน่ะเต็มบ่อกอกก็สิใส่ตกปอกตกปอกลงตั่ว ลองดู ธรรมชาติอีหลีอยู่หม้องข้อยอยู่นี่ก็ยังว่าธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์อันดินน่ะนะดินอุดมสมบูรณ์ปลูกหยังก็งามอยู่ นี่มีฮอดมั่วหมู่นี่เบิ่งขุดเบิ่งดูล่ะ มีฮอดบักหอยบักหยังเกิดเองมันอยู่ติดกับคลองแสนแสบนะ พี่น้อง เห็นบ่ ก็จั่งว่าว่าอยู่ว่ามันไผเอามาจับใส่บ่แม่นถามลูกชายก็บ่บ่โอ๊ยบ่ได้เอาใส่เดะแม่ว่าซั้น สิเป็นตกลงเองแต่ว่ามื้อนั้นข้อยก็เห็นอยู่เต็มอยู่อั่น ขอนอั่น บักหุ่งบักหุ่งมันล้มนั่นนะก็เกาะเต็มอยู่ยังว่า หั้งหน่วยน้อยบัดนี้มันใหญ่เติบบัดนี้นี่ นี่คือจั่งบักหอยหอมนี่ล่ะแหม สิแม่นล่ะเนาะบักหอยหอมอะเนาะมันสิมักอยู่นำโกนนำหยังมันยามแล้งยามหยังนี่มันก็สิเป็นไข่เป็นโตออกมาก็ยังโตน้อยอยู่นี่เต็มอยู่ยังว่า นี่ บักหอยหอมคือว่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เด้เต็มอยู่ ยังว่า โอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก หม่องข้อยอยู่นี่ก็ได้ มันติดคลองแสนแสบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอาเท่านี้ล่ะค่ะ เอามาเบิ่งธรรมชาติสู่เบิ่ง